สำนักงานเกษตรอำเภอเสาไห้ ผลการดำเนินกิจกรรมการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์เครือข่ายศูนย์ส่งเสริมการผลิตพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลสวนดอกไม้ หมู่ เจ็ด ตำบลสวนดอกไม้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในปีเพาะปลูกใหม่โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ รวมทั้งให้บริการแก่เกษตรกรในด้านเทคโนโลยีการปลูกข้าว อาทิเช่น การไถกลบตอซังข้าว การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตร ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาและเทคโนโลยีด้านการเกษตรในการลดต้นทุนการผลิต นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการปลูกข้าว โดยจัดเป็นสถานีเรียนรู้หลักจำนวน สี่ สถานีได้แก่ สถานีเรียนรู้ที่ หนึ่ง การจัดการดินและปุ๋ย การตรวจวิเคราะห์ดิน การปรับปรุงบำรุงดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี สถานีเรียนรู้ที่ สอง การจัดการศัตรูพืช โรค แมลง โดยใช้สารชีวพันธุ์ รณรงค์งดเผาในพื้นที่เกษตร โดยกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี สถานีเรียนรู้ที่ สาม การบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตร โดยศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านวิศวกรรมเกษตรจังหวัดชัยนาท สถานีเรียนรู้ที่ สี่ เศรษฐกิจพอเพียงและการเกษตรแบบผสมผสาน โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระบุรี รวมทั้งสถานีเรียนรู้รองประกอบด้วย การปลูกผักยกแคร่และการปลูกพืชใช้น้ำน้อยโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี การทำบัญชีให้ความรู้ด้านบัญชีต้นทุนการประกอบอาชีพโดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สระบุรี การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและแปรรูปสัตว์น้ำโดยสำนักงานประมงจังหวัดสระบุรี การให้ความรู้เกี่ยวกับการสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระบุรี การปลูกและการสาธิตการแปรรูปหม่อนโดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสระบุรี การให้ความรู้ด้านพลังงานโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดสระบุรี องค์ความรู้ด้านการเลี้ยงปศุสัตว์และสนับสนุนเวชภัณฑ์โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรี เทคโนโลยีด้านการลดต้นทุนการผลิตข้าวและเมล็ดข้าวพันธุ์ดีโดยศูนย์วิจัยข้าวลพบุรี การบริหารจัดการน้ำโดยชลประทานจังหวัดสระบุรี องค์ความรู้ด้านกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินสระบุรี การช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง การจัดตั้งสหกรณ์กองทุนสวนยาง โดยการยางแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา การบริหารการแปรรูปนมโค โดยองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย เทคโนโลยีการทำฝนเทียม โดยศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลาง ซึ่งจากผลการดำเนินกิจกรรม Field Day อำเภอเสาไห้ เกษตรกรสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมในพื้นที่ของตนเอง ส่งผลให้การผลิตในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการผลิตที่มีประสิทธิภาพ สามารถลดต้นทุนการผลิต มีสินค้าที่มีคุณภาพ สร้างผลตอบแทนให้กับเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว
ต้องขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอเสาไห้ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆที่ได้มาในงานครั้งนี้ ถือเป็นเป็นวันดีและเป็นวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและทฤษฎีใหม่ๆของเกษตรกรและแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกัน สามารถนำไปใช้ได้จริงดำเนินงานได้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการทำนาต่อไป และแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่ที่ได้ผลิตออกมาแล้วให้เป็นเกษตรผลิตภัณฑ์ที่เกรดดีขึ้นครับ